สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะทางช่องของเราก็มีมังงะเรื่องใหม่นะคะ ชื่อเรื่องชื่อว่ารักข้างเดียวนะคะ เป็นแนวยาโอะมังงะวายนะคะ จะน่าสนุกแล้วเข้มข้นขนาดไหนเราไปดูด้วยกันเลยค่ะ เรื่องนี้สนุกมากๆเลยค่ะ ถ้าใครอยากรู้ไปดูด้วยกันเลยค่ะ ตอนที่หนึ่ง หวัดดีไซมอน หวัดดี อยู่ที่บาร์เรียกฉันว่าอเลนเถอะนะ วันนี้อาจต้องรบกวนนายอีกแล้ว อเลนสั่งมาได้เลย แต่งหน้าจัดเต็มเลยนะ ได้เลย อเลนปากเธอแห้งๆนะ ก่อนลงลิปกลอส ฉันจะลงลิปบราวน์ก่อนละกัน ได้ พระเจ้า อเลน เธอดูมีเสน่ห์มากๆเลยอะ ดูเธอสิ โอ้ย ฉันหลงรักเธอซะแล้ว เออ เอาเร็วๆ เข้าเถอะนะ จะถึงเวลาโชว์แล้วเนี่ย เสร็จแล้ว อเลนที่รัก ได้ยินว่าเธอไปเซ็นสัญญาเข้าร่วมการประมูลมาเหรอ ฉันรู้นะว่าเธอไม่มีเงิน แต่เธอคิดดีแล้วใช่ไหม ฉัน ฉันไม่มีทางเลือก ฉันอดทนรอไม่ไหวแล้ว เอาเถอะ ฉันก็ได้แต่หวังว่านายจะไม่เสียใจทีหลังนะ ฉันรู้ และฉันก็ไม่มีวันเสียใจแน่ ต่อไป เชิญพบกับนักร้องเบอร์หนึ่งของคลับเธอบาร์ อาเลน อย่าได้เสียใจ อย่าได้เสียดายมัน อาเลน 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 กรุณาเบาเสียงหน่อยครับ เขาดูเป็นคนเรียบๆ แสงจากเมืองลู่โจวส่องถึงใจฉัน แล้วเธอใต้แสงนั้น ก็ดูไม่เหมือนวันวา ความเจ็บปวดฝังลึกข้างในใจฉัน ไม่สามารถบรรยายออกมาเป็นคำพูดได้ ฉันบอกได้เพียงช่วงเวลานั้นช่างแสนพิเศษ โจวเหยา แสงจันทร์ที่บ้านเกิดของฉันทิ้งรอยร่องรอยบากลึกไว้ในใจ แต่หยาดน้ำตาฉันไม่อาจไหลได้อีก แต่อยากน้ำตาของฉันไม่อาจไหลได้อีก อาเลน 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 คืนนี้เรามีข่าวดีจะมาแจ้งให้ทุกท่านทราบครับ อาเลนนักร้องเบอร์หนึ่งของพวกเรา เขาคนนี้จะเลือกหนึ่งคนจากพวกท่านมาใช้เวลาค่ำคืนพิเศษนี้ร่วมกับคุณ เราจะประมูลที่ราคาเริ่มต้น ห้าแสน ดอลลาร์ ห้าหมื่น ดอลลาร์ ถกเถียงกัน หกหมื่น เจ็ดหมื่น แปดหมื่น แสนสองหมื่น สองแสน หนึ่งล้าน ตอนที่สอง เธอไปรอข้างในก่อนนะ ได้ครับ ขอบคุณครับ นี่ฉันรวยแล้วเหรอเนี่ย คุณคะ เราได้รับแจ้งว่าอาหารเย็นถูกเลื่อนออกไปหนึ่งชั่วโมง ไม่ทราบว่าคุณต้องการรับน้ำหรือขนมหรือเปล่าคะ เอ่อ ไม่ ไม่เป็นไรครับ ขอบคุณครับ ตกใจหมดเลย บอส บอสคะ ฉันได้โทรแจ้งทางนั้นแล้วครับ เรื่องเรื่องเวลานัดไปหนึ่งชั่วโมง นัดอะไร ข้อมูลการประมูลของคลับเธอบาร์ ไม่ต้องเลื่อน ฉันจะไปเดี๋ยวนี้ ขอโทษทุกท่านนะคะ ฉันขอแจ้งให้ทราบว่าอาหารเย็นได้ถูกยกเลิกแล้วค่ะ ท่านประธานของเรามีธุระดังนั้น รอนานใช่ไหม โจ เป็นนายได้ยังไงเนี่ย นี่ มาดื่มกับฉันหน่อยสิ นายคือ คนที่ประมูลไปในราคาหนึ่งล้านเหรอ นายรู้กฎหรือเปล่า ถ้าไม่รู้ก็กลับไปซะ พอใจหรือยัง เข้ามา เชิญรับประทานอาหารเย็นได้แล้วค่ะ นั่งลงแล้วกินซะ มันไม่ใช่แค่มากินข้าวกันด้วยกันแค่นั้นเหรอ นายทำอย่างนี้กับฉันได้ยังไงฮะ นายอยากจะกลับแล้วเหรอ งั้นก็ยกเลิกสัญญาซะดีไหม ยกเลิกสัญญา ถ้าคุณยังคงค้างหนี้ชำระอยู่ เราคงต้องพิจารณายุติการรักษาไว้ก่อน คุณเยา ขอโทษที่ผมเสียมารยาท โปรดรับคำขอโทษของผมด้วย ตอนที่สาม ไม่แล้ว ไม่แล้ว ฉันดื่มอีกไม่ไหวแล้ว โจ ชอบ นายรู้จักฉันงั้นเหรอ <laughs> โจ นายเป็นใครกันแน่น่ะ อืม ฉันอยู่ที่นี่ใครอุ้มฉันอยู่เนี่ย ตื่นแล้วเหรอ เออ คือ คุณปล่อยผมลงได้แล้วล่ะ อืม ที่นี่ที่ไหนน่ะ ห้องในโรงแรม หรือว่าเขาคิดจะ เสียงนายเพราะดีนะ เป็นเสียงฉันคุ้นเคย ฟ้าผ่าสิ จะให้เขารู้ได้ว่าอเลนคือไซมอนไซ นายได้ส่วนแบ่งเท่าไหร่ ครึ่งหนึ่งทำไมหรอ ในส่วนที่บาร์เอาไปนั้น ผมจะจ่ายให้คุณเอง เอ๊ะ เขาจำฉันได้เหรอ ขอแค่ให้คืนนี้คุณอยู่กับผม ผมจะจ่ายให้คุณอีกห้าแสน ถ้าอย่างนั้นนี่คือแผนนายอย่างงั้นเหรอโจ ไม่พูดงั้นเหรอ งั้นผมจะถือว่าคุณที่คุณเงียบเป็นการตกลงแล้วกัน